เอาอีก เอาอีก เอาใส่ถ้วยอีก
ข้าวแซ่บน้ำซุป
แซ่บ
กินอีก
เอากินเลย
มาป้าไทยบ้านมาให้นะ จะได้ไป
เอาอีกกระถ้วยหนึงเบอร์สอง
เอาน้ำตื้มเอาใส่เลยบ่
เอาเลย เอาเลยจ้าบ่
ดูตัวแค่นี้แหละ
เดี๋ยวลุงพล
กินได้ยังไงนี่ตัวเล็กๆนี่ เออมีหยก มีหยก
มีหยกจ้ะ
เอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้
ไม่ใส่ถั่วงอก
มีหยก
มีหยกไม่ใส่ถั่ว
มันหมดแล้วเอานี่ไปใส่เลยเนี่ย มันหมดแล้วไปเอานี่ไปใส่ ใส่ที่จะถืออะไร มันหมดแล้วมีนะหมด
มีหมดอยู่แต่ว่าถั่วงอกบ่มี
หมด
ถั่วงอกไม่มีใช่ไหม เพราะว่าไม่ใส่ถั่วงอก
ไม่กินไม่หยกเลย รักก็ไม่กิน อะไรก็ไม่ได้กินแล้ว
อะไร
บ่ย้ายโรงเรียน
ประดาเมื่อเหรอ
แป๊บนึง
มีหุ่นนะ
มากับรถ ติดรถ
มันมากับรถ
ได้ช่วยชีวิต
รถลุงช่างรถใส่บุญอะไร ก็เลยลุงช่างก็เลยตั้งชื่อมีบุญ มี เอาแต่ไม่มีบุญ
เอาลุงมาอีกคนนึง
กำลังกิน ไม่ค่อยกินข้าวกินแต่เส้นทุกวันนี้
โอ้เอามีดมาเออนะเต๋อเลยแล้วมีดอันผู้อันนั้นน่ะ มีดผู้อันนั้นน่ะตัวเลิกว่ามีดมันน่ะ ตัวน้อยๆผู้ฟางน่ะเนาะของมันน่ะเนาะ ของแม่เบนน่ะเนาะ ผู้ฟาง อันนี้บอก ผู้อันนี้บอก นี่น่ะเนาะ ของแม่เบนน่ะนะ นี่ฟางของแม่เบนแม่เบนมันลืมสแต็ก
คนมือนะคะ
อะไร จ้าจ้า กินสักถ้วยก๋วยเตี๋ยวนาน กินสักถ้วย ถ้วยหนึ่ง
แล้วทำให้เดียว
ถ้วยเดียวเหรอโอ้ นึกว่าเบิ้ล
ถ้วยเดียวสองก้อน
<laughs> สองก้อนโอ้ถ้วยเดียวสองก้อน ไอ้อ้วน จ้า ทำไมชวนอาชีมา
ถ้าเขาตื่น
แต่ก็ตื่นมาแล้วไม่บอกเพิ่นบอก
ไม่ใจหัว
เออ
พี่ไปไหมตื่นเช้าอะไรมื้อเช้า
เออ
ภาษานับได้กี่ถุงแล้วภาษา
น้ำหก
เดี๋ยวบอกแค่ถุงแล้ว
ถุงนอกเดี๋ยวใส่ถุงใหญ่เดี๋ยวใส่
โอ้โหได้กี่ถุง
25ได้25เนี่ยแต่สี่ถุงแล้ว
น้ำได้แล้วก็ถุง
น้ำได้หก น้ำได้หก
หกก็เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
แต่ห้ามเสียงดังนะ ห้ามเสียงดัง อ๋อเราทำไม่ได้นะ อะไร
พิษหลัง
มันได้16ถุง
11เอามาอีกสี่
บางคนเขาก็กินแห้ง
11
ผม
11 15
มีไหม มีไหม
ไป ไป ไป
มีไหม
มาที่มา
ทำเองไปแม่มาทำแล้วแม่
ค
ครบแล้ว
ปล่อยกินแห้ง
เออไปดับ
ใครทำแต่ใครละทำบัดนี้
นะ
ฮะ
โอ้ เครื่องดับไปตรงไหน
ลูกเส้นลูกกระปักหัวไปมา
อืม
เส้นเลยเส้นเนี่ยมีเยอะ
ตรงนี้ถุงใหญ่ใหญ่ รถใหญ่ซ้ำนี่ล่ะมันซ่อนมาได้ตรงไหน
เอาพูดมันมาหมด มันยังมันเบิ่งอยู่นั่นน่ะ
อะไร
ถั่วงอก
ไหน ดูตู้นั้นก่อนที่ถิ่นดูดิ
เบิ่งคือว่าถั่วงอกเลย
มีไหมถั่วงอกอ่ะ
ก็ล้างถุงมือเช้านี้
มีไหม
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
มีแต่ขวดน้ำ
ไม่มีอะไรเลย
ก็งอกก็ล้างถุง
อ่ะสิ
เอออะไรปลาล้างมา
อืม
มีเลี้ยงหมด
หมด
ล้างหมดเลยเหรอ
เออ เห็นไหม
โอ้
คิดจนแบตหมด
ของเจ้าเองบอก
โอ้ยาบอกกินเลย
นั่งแต่แม่ไม่รู้จะพูด
นึกว่าไม่มีใครจอง
กินมาไหวแล้ว อาปานเห็ดตอน ปาด คือถ้วยเป็นตะยานแต่ว่า
เดี๋ยวปกติกินถ้วยชามยักษ์
เห็นถ้วยก็ย่านแล้ว
ก็เอาเลย
ป้าไทยบ้านพักมือ
ย่าที่ทำเสร็จแล้วเหรอ
อ๋ออะไรนะ
ยัง
ทำเสร็จแล้วเหรอ
ของโอ้
ไม่รู้แต่
ยัง
ให้ญาติ
เขาก็ซื้อเอาอยู่
เขาคิดว่าเลยไปแม่ครัวไป
แม่แม่แม่นะแต่ก็อย่าง
อะไรคือ
เส้นเส้นเหลืองเส้นเหลืองอ๋อเส้น
เส้นยก
เส้น
มียก
เส้นมีอยู่
ย่า ส้มที่รอไว้ตั้งหลายวัน ใส่ลูกนี้ป่ะ
เออนี่แหละ
ผักเยอะ เยอะๆบอก
เยอะแล้วบ่
เยอะก็เอาเยอะ
เออพักอันนั้นอันนั้นล้างที่นะ
พักยังพักบุ้งบ่
ผักบุ้งบอก
มันไม่สดแล้ว
อันนี้เรากินแล้วเราก็เตรียมของ
ไป
ไปชี้เก็บ ไปไหน ก็จะชี้ก็ออกหน้าไปก่อนเราจะเอาของไป อันนี้แล้วค่อยมากระซิบบอก
เออเขาดูนะ
เอ้า นี่ไม่ไปถึงตำ
อร่อยอร่อยเดี๋ยว มันอยากทานก็เลยทำให้ใส่มะเขือพวง
ไม่ได้อันนั้นบอกแกไม่ได้มาไล่นั่น
ไม่ต้องใส่มะเขือ
มะเขือพวงมันจะป้าแตนทำนะ
มีค่ะ มีค่ะ
เนี่ยก็ได้ที่ร้านมันเลย ได้ที่ร้านเลย น้ำปาน
จ้าแม่ของบ้านอะไร เอาแม่มา
ย่าอยู่กิน เอามาถ่ายได้ไหม
มามามา
ถ่ายด้วยกัน
เรื่องไปภาษาเนี่ย
มาแม่มาแม่
เดี๋ยวปอนิ่ง
เดี๋ยวเพื่อนจะพูดน้ำตาลอยู่เลยโอ้ยเงินกินก๋วยเตี๋ยว ใช้น้ำตาลขวดไรพูดไม่ดีนะ ใช่ มันบอกมันหน่อยแต่เราบอกอยู่ว่าน้ำมันหน่อยมันก็เลยหวาน
อ๋อ
เวลาบอกอะไรก็ หวาน
คือ น้ำส้ม
แต่ว่าคนรักหวาน
อ้าวใครมาใครมา
น้ำส้มกับพริกปลา
อ้าวใครมา
อ้าวมายังไงเนาะ
หลงทางมา
จ้า
จมหาอยู่ไม่เจ้า เองไม่ได้มา
ทายหลายอาทิตย์แล้วจ้าตอนนี้ค่ะ
เด้อ
ปกติเย็นวันศุกร์ใช่ไหม
นี่วันนี้วันอะไรแล้ว
วันเสาร์แล้ว เออลูกนี้หวานไม่ต้องจิ้มพริกเกลือเลย หวาน
บ้านนี้เอง
พ่อจ้ะ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
เดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
อันนู้นไม่ให้กินยังไงข้าวโพด
ป้าโถกินเบิร์ดอยู่ที่ไหน
มันผักมันไม่มีอะไรเลย
เข็มสวยอะย่างแบบ
ต้องถอดออกจากเกียร์บาง
ออกจากเกียวบาง
ตรงไหนอะนะ
แมน ออกจากเกียวบางตรงไหน
โอ้ย
มีน้ำตกไหม
มันตรงนี้มันไม่ชื่นดำเมี่ยงเมี่ยงเลย
กระดาษ เอาไปบ้านเมียตกไหม
กินไหม กินเยอะเหรอ เมื่อเช้ายังบ่นนะคะกับย่าที่ว่าเออจ่าไม่มา
จ้าไม่มาหลายอาทิตย์แล้วพระจันทร์ งานเยอะใช่ไหม
ไม่รู้
ดาบี
คุณก็ต้องคนหลาย พี่ก็โทรหาลุง
โทรหาลุงแล้วเนาะ
แถวนี้แหละ
แต่ไม่รู้ว่าโคกสง่าอยู่ไสแมันบอก
แถวนี้มานะใช่มา เขาบอกตำบลไหน
ให้ส่งลุงส่ง location มาให้
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็กลับมา
เดี๋ยวรอพันวัน
เขาว่าเขาแค่เพียงไหนดอกจะสิแล้วเลย
แค่เรื่องเขากินเขาอยู่
แล้วเลย ทำนั้นเราทานางดังกับบ่ได้ไปคือว่าบ่ทันคือว่า
อืม
เอาน้ำเลยไปเที่ยงเส้น
ลุงไปกับใครบ้าง
พี่โก้
แล้วใคร
มี
ที่ปักไป
ไปอยู่เลย ยืนในแบบเบิ้งบอลเลย มันจันทร์เบิ้งบอล มันดูแข็งนะวันนี้
จอใหญ่เลย
ว่าจะไม่ไปจำอยู่ได้เลย
ทีวีเลย ร้านกาแฟเปิดแอร์เย็นๆน่ะ
ไปบนไปแล้วก็รอเห็นเขา
จอใหญ่เลย
คือเป็นว่าลายกับแต้รอแต้
มีทีวีด้วย
แล้วปีแล้วบนมันไม่ได้แก้สักที
ป้าดานอนห้องนั้นแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
เดียว
ว่า
ประดายื่นห้องแล้ว
เดี๋ยวเราไปนอนหลังกาแฟเดี๋ยว
<laughs>
เห็นแล้วไปจัดห้องประดานะ
ดูแลด้านหน้าดูแลด้านหน้า
ไปจัดห้องพวกเรา
อืม
ศาลาพระศาลาพระ
งบประมาณ
ไป
ศาลาพระเรา
จ้า
เราลืม
มันต้องเกิดขึ้นหลายที่
ฉันบอกให้ไป
รู้แล้วอืม
ทุกคนว่า
กินเสร็จ
มารับอะไรที่นี่
ถึงอิ่มก่อน
คนรับแค่คน
ทุกคน
บอก
ไม่เสร็จไม่ต้องออกมา
เมื่อกี้ผ่านใน
แล้วก็จะมาตรวจก็
ทางมาคนเยอะมากนะ
ให้ไปช่วยกัน
จัดห้องแล้วตอนนี้
มีงานของ
อืม
ไปช่วย
จ้าก็นอนที่ร้านกาแฟ
ครับเราขอกุญแจ
อืมต้องใจลุงน้อยอ่ะ
ดูแลด้านหน้าด้วย
อืม
ตอน
ทีหนึ่งทีสองโอเค
เฮ้ยมีพระใหญ่อยู่กลัวอะไร
อืม
ศาลาพระแบบไง
บางที่อ่ะ คนจะได้ให้โชคตลอดนะ
แต่จะมีเสียงกึกกักอยู่นะ
อืม
กาแฟไปนอนบ่อยแล้ว
อืม
หยอกเบอร์
ไม่หยอกคุณไม่หยอก
เจ้าที่เจ้าที่
พี่ไม่หยอก
ไม่หยอกไม่หยอก
นอนผู้เดียว
ก็จะให้โชค
นอนผู้เดียวมาเป็นหมู่กันนะจังเลย
แม่นบอก
เรากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
แก้อะไร
หลายรถทุกล้อเลยแล้วเนาะ
เย็นดีเนาะร้อนเนาะรอบนี้
กิโล
เจ้าอัดก็แล้วแล้วเด้อ
ตกอยู่ร้อนก็ตก
ตกแห้งบ่อุดร
แห้งครับ พายุเข้า
อืม
เอาถึงตรงไหนแล้ว มาถึงตรงไหนไปกินตรงไหนก็ได้แล้วแต่ก็
ไทยก็ท่วมแล้วนะโขงล้นแล้วนะ
แหละ
เออ
มุกดาหารจะเข้าหรือเปล่าเขาก็ลุ้นอยู่
ไม่มาถึงเราหรอ
เออมีห่อดอก
เอาอยู่
แต่บ้าน FC เพิ่นว่าเหลืออยู่สองคัน
รวมสุดท้ายเนี่ย
อืม
ที่ตอนนั้นเนาะที่ไป
ช่วยวน
ช่วย
อืมเราเข้าไปแล้วเนาะ
อืม
อุบลมารินเนาะ
มา
ค่อยไป
น้ำมูลออกไปได้
พี่นั่นน่ะบิ๊กไป
เออแม่ม
บิ๊กไป
รับน้ำ
ที่เราไปนอน
เรียบร้อยนี่แม่น้ำสงคราม
มาบอกของห้อง
หืม
ของห้อง
เออนั่นแหละ ว่าโหนะ
น้ำโขงสูงแล้วก็ ตู้น้ำ
คึกคัก